เลิกเขาพอดี เอาหม้อสูงไปหน่อยนะ
เอามาส่งขึ้นมาขนาดนี้ อยู่แค่นี้แหละพอดีมือ
บอกหลวงพ่อบ้านแหลมว่าเรากลับมาอยู่นี่ไงเข้าใจปะ
นั่นแหละฮะตามที่แม่บอกนะฮะนี่มาถึงที่วัดเพชรสมุทรวริหารเดี๋ยวจะมาไหว้หลวงพ่อบ้านแหลมหน่อยนะฮะ เมื่อกี้เสียงแม่น่าจะเข้าไปเนี่ย <laughs> ไม่ก็อธิบายไปแล้วไงแม่อธิบายให้แล้ว นี่นะฮะหลวงพ่อบ้านแหลมนะฮะอยู่ในโบสถ์ตอนนี้ ยังไหว้กันอยู่ผมไหว้เสร็จแล้ว ก็ นี่แหละเดี๋ยว ไปปิดทองนะฮะ <laughs> แต่สักครู่ อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ นั่นแหละก็ไหว้เรียบร้อยปิดทองเรียบร้อย3ใบนะฮะก็ เดี๋ยวต้องกลับไปที่บ้านเนี่ยเดี๋ยวต้องยกของนะฮะเดี๋ยวต้องจัดของนะยกของไปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต้องจัดอีกนะฮะเพราะมันยังเยอะ รกอยู่มากมายนะฮะแต่นั่นแหละวันนี้ก็ <laughs> คงจะเหนื่อยแล้วนะแต่เอาเหอะ <laughs> มันย้ายบ้านไปแบบนี้แล้วนะ นมข้าวโพด
ถ้าคนไม่เยอะเท่าไหร่นะจิมเนาะ
นี่นะฮะห้องผม ปูเสื่อน้ำมันละ <laughs> พื้นเป็นสีเทาเลยนะฮะแต่ <laughs> นั่นแหละ เดี๋ยวตรงนั้นก็ต้องปูด้วยข้างตรงระเบียงอ่ะ นี่ไง <laughs> แล้วนี่ก็
นี่ปูเสือน้ำมันก่อนไหม
เอาไว้ วางทีวีได้ไอทีวีที่กูเอามาใช้เล่นเกมอะ ก็ นี่นะฮะติดหลอดไฟ โอเค เดี๋ยวย้ายของมาเพิ่มเดี๋ยวนั่นได้ละ สวัสดีครับวันนี้วันเสาร์ที่1มีนาคมนะก็ วันนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะไป ยกของเข้าบ้านมานะแล้วก็ไปจัดบ้านเลยยกพวกของของแม่อะไรเงี้ยแต่นั่นแหละแต่ว่าระหว่างตอนบ่ายตอนประมาณที่เที่ยงแม่เขาพาไปวัดเพชรสมุทรนะก็ไปไหว้หลวงพ่อวัดแหลมนั่นแหละก็แบบเหมือนไปบอกเลยว่าจะไม่อยู่แล้วอะไรแบบนี้ไปไหว้เพราะ สิริมงคลนั่นนะฮะก็ไปไหว้มาแล้วนะฮะแล้วก็ซื้อนมข้าวโพดแล้วผมก็ดื่มบนรถแล้วก็กลับมานะฮะแล้วก็นั่นแหละปูเสื่อน้ำมันบนห้องนะห้องผมมีเสื่อน้ำมันตลอดนะไอห้อง ห้องที่ร้านก็มีเสื่อน้ำมันนะฮะแต่ว่าขาดเป็นยุยยับยับแย่ตรงเก้าอี้นะฮะเพราะ ล้อมันไปขูดนะฮะแต่นั่นแหละ ก็เดี๋ยว ผมว่าผมไม่น่าจะตั้งโต๊ะคอมในห้องนะเพราะว่าตรงระเบียงมันจะตั้งได้นะแล้วแบบหลังคามันยาวไงฝนไม่น่าจะสาดเข้ามานะผมบางทีอาจจะไป นั่งเล่นคอมตรงระเบียงนะฮะแต่นั่นแหละแล้วเดี๋ยวตรงในห้องก็วางนู่นวางนี่อะไรไว้นะก็เดี๋ยว <laughs> ดูก่อนนะฮะแต่ นั่นแหละก็ปู ปูเสื่อน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็เอาพวกที่นอนอะไรไปวางเรียบร้อยแต่พวกหมอนอะไรยังอยู่นี่นะครับเพราะกูยังนอนนี่นะแต่ว่านั่นแหละ รู้สึกว่าเหมือนว่าเดี๋ยวตอนแรกผมนึกว่าวันที่3อ่ะพวกจะมีแต่พวกแม่ของโจไปนอนก่อนแต่ว่า ผมน่าจะไปวันที่3ด้วยเลยนะฮะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวน่าจะต้องไปอีกทีนึงก็ไปจัดอะไรให้เสร็จแล้วเดี๋ยววันที่3ก็ย้ายพวกของทั้งหลายแหล่อะไรของผมไปนะฮะแล้วก็ไปอยู่นู่นนะฮะเพราะว่าบ้านมันเสร็จแล้วนะฮะแล้วร้านก๋วยเตี๋ยวจะเปิดวันที่10นะฮะ <laughs> ก็นั่นแหละฮะแต่นั่นแหละนี่กู ดื่มรับประทานลิปตันขวดใหญ่ของผมที่ผมซื้อประจำที่แถวนู้นแต่ว่าแถวนี้ซื้อไม่ง่ายเพราะว่าเซเว่นมันไม่ได้ใกล้ๆแล้วร้านมินิมาร์ทแถวนี้มันไม่มีไงกูก็เลยต้องไปซื้อตอนขากลับมาจากกรุงเทพไม่ใช่กรุงเทพที่อะไร ขากลับมาจาก แม่กลองนะฮะก็นั่นแหละ ใช่แวะกินก๋วยเตี๋ยวบุญมีด้วยนะฮะไปผ่านแล้วกูต้องแวะกินนะฮะ <laughs> เพราะว่ากูชอบกินนะฮะแต่นั่นแหละก็เดี๋ยวกูดื่มอะไรแล้วนะเดี๋ยวสักพักนึงกูไปอาบน้ำแล้วเดี๋ยวก็คงต้องนอนเลยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องไปอีกนะฮะต้องทำให้มันเสร็จนะฮะวันที่3จะได้เข้าไปอยู่กันได้เลยนะฮะ <laughs> แต่นั่นแหละก็ตั้งแต่นั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็แค่นี้แล้วกันถ้าไงไว้เจอกันพรุ่งนี้ฮะสวัสดีครับ